ท้องถิ่นจังหวัดสมุทรสาครจากหลักฐานจารึกในพงศาวดารย้อนหลังไปราวสามร้อยปียืนยันว่าชุมชนชายฝั่งมหาชัยตะวันออกของปากแม่น้ำท่าจีน บริเวณจังหวัดสมุทรสาครหรือสาครบุรีในเวลานั้น มีระบบนิเวศชายฝั่งที่มีความอุดมสมบูรณ์ทั้งด้านทรัพยากรป่าชายเลนและสัตว์น้ำ เมื่อเวลาผ่านไป การพัฒนาสังคมจากอดีตสู่ปัจจุบันเริ่มมีการเปลี่ยนแปลง สภาพแวดล้อมที่อุดมสมบูรณ์ก็ค่อยๆเสื่อมสลายไป มีการใช้ประโยชน์จากที่ดินในรูปแบบการสร้างที่อยู่อาศัย ขุดบ่อเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำชายฝั่ง ซึ่งปัจจัยดังกล่าวเป็นสาเหตุเบื้องต้นที่ชุมชนชายฝั่งมหาชัยตะวันออก อันประกอบด้วยตำบลโคกขามและตำบลพันท้ายนรสิงห์เริ่มมีปัญหาทางด้านสิ่งแวดล้อมเช่น ป่าชายเลนลดน้อยลง สัตว์น้ำวัยอ่อนไม่มีที่อยู่อาศัย แหล่งขยายพันธุ์สัตว์น้ำชายฝั่งถูกคุกคามด้วยเครื่องมือจับสัตว์น้ำที่ผิดกฎหมายเกิดการกัดเซาะชายฝั่งทะเล การขายหน้าดิน และที่สำคัญได้แก่ สถานการณ์การเลี้ยงกุ้งกุลาดำล่มสลายเมื่อประมาณปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ทำให้น้ำทะเลกลืนพื้นที่นากุ้ง นำไปสู่การหาประโยชน์ของนายทุน เหตุการณ์ทั้งหมดนี้ส่งผลกระทบต่อโรงเรียนพันท้ายนรสิงห์วิทยา ตั้งอยู่หมู่ที่สาม ตำบลโคกขาม อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสาคร ซึ่งเป็นพื้นที่ต่ำ เกิดน้ำท่วมบ่อยครั้ง พื้นที่ของโรงเรียนในอดีตเคยเป็นนาเกลือมาก่อน และเคยขุดบ่อเลี้ยงกุ้งกุลาดำเช่นกัน ดังนั้นเมื่อเกิดวิกฤตการณ์กุ้งกุลาดำล่มสลาย โรงเรียนประสบปัญหาขาดทุน ที่ดินถูกเปลี่ยนการถือครองไปสู่นายทุน สภาพบ่อเลี้ยงกุ้งในโรงเรียนกลายเป็นบ่อกุ้งร้าง จากปัญหาทั้งหมดนี้ โรงเรียนจึงต้องหาแนวทางแก้ไข ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย สามสิบแปด ครูและนักเรียนได้ร่วมกันวิเคราะห์จากสภาพปัญหาที่เกิดขึ้น และนำเข้าสู่การเรียนการสอนในรายวิชาท้องถิ่นของเราและประชากรศึกษา เพื่อหาแนวทางและทฤษฎีสำหรับการแก้ปัญหาดังกล่าวอย่างยั่งยืน
สวัสดีครับ พบกับห้องเรียนที่ใหญ่ที่สุดในโลก ส่วนหนึ่งของโทรทัศน์ครูโดยสำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษาครับ วันนี้ห้องเรียนของเรายังคงอยู่ที่จังหวัดสมุทรสาครครับ ที่โรงเรียนพันท้ายนรสิงห์วิทยา เพื่อจะพามาพบกับคุณครูท่านหนึ่ง ผู้ทุ่มเทในการพัฒนาพื้นที่ชายฝั่งทะเลที่ถูกน้ำกัดเซาะครับ ซึ่งนอกจากจะป้องกันได้แล้ว ยังเป็นการเพิ่มพื้นที่ชายฝั่งทะเลทดแทนได้อีกด้วย นอกจากนั้นครับยังให้เด็กได้เรียนรู้เพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนผ่านอุทยานการเรียนรู้อีกด้วย คุณครูทำได้อย่างไร ได้เวลาเข้าห้องเรียนแล้วครับ อาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อาจารย์ประสานเอี่ยมวิจารณ์ครับอาจารย์ประจำกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมของโรงเรียนมัธยนรสิงห์วิทยาครับ
ครับผมครับ ครับ ครับ ครับ
อาจารย์ครับ ติดตามค้นหาอาจารย์เพื่อจะมาคุยเรื่องนี้โดยตรง แต่ก่อนอื่นนี่น้องๆเขาทำอะไรกันอยู่ฮะ
ตอนนี้กำลังเพาะกล้าไม้ชายเลนนะครับ
อ๋อ
เพราะว่าของเราเนี่ยทำกิจกรรมเชิงอนุรักษ์เรื่องของระบบนิเวศป่าชายเลน
ครับ
เพราะเดิมทีเดียวโรงเรียนเราไม่มีต้นไม้เลย
อืม ครับ
มีไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วเราก็มาช่วยกันฟื้นฟูจากบ่อกุ้งร้าง
อืม อ๋อฮะ
ทีนี้กิจกรรมนี้ก็จะเป็นกิจกรรมต่อเนื่อง
ครับ
เราเริ่มทำตั้งแต่ปี สองพันร้อยสามสิบแปด สามสิบเก้าแล้ว
โอ
สิบกว่าปีมาแล้ว
้สิบกว่าปีแล้ว
แล้วก็ยังทำต่อเนื่องเด็กรุ่นนี้เป็นรุ่น สี่ รุ่น ห้าแล้วที่ช่วยๆกันต่อมา
เหรอฮะ ก่อนหน้านั้นเนี่ยฮะ มองไปตรงนี้ผมจะไม่เห็น
ไม่เห็นต้นไม้เลย
จะไม่มีอะไรอย่างนี้ใช่ไหมมองไปจะมีอะไรฮะ
ครับผม
ฝั่งนี้
ก็จะเป็นบ่อกุ้งร้าง และ
บ่อกุ้งร้าง
บ่อกุ้งร้างที่ไม่มีต้นไม้
ไม่มีต้นไม้เลย แล้วเป็นบ่อกุ้งที่ร้างด้วย
ใช่ครับ ร้างด้วย
โอ้โหมันหดหู่เลยนะ
<laughs>
ครับ
ครับ
อ่าแสดงว่าเด็กเขากำลังเตรียมกล้าไม้เพื่อจะไปปลูกต่อไปต่อไปเรื่อยๆทำต่อไป
ครับครับ คือขณะนี้ในพื้นที่โรงเรียนมันเต็มแล้วแต่เรามีโครงการร่วมกับชุมชนชายฝั่งที่จะต้องเอากล้าไม้ที่เพาะแล้วเนี่ยไปปลูกในพื้นที่ชายฝั่งครับ
ครับ อืม ฮะ อ๋อ ขยายพื้นที่ไปอีก
ขยายขยายพื้นที่
โอ้มีมีหลายประเด็นที่น่าสนใจก็การปลูกเพื่อไม้กงกลางนี้ประเด็นก็เพื่อจะให้ยึดเกาะ
ครับ ครับ เกาะหน้าดินนะฮะ
แล้วก็เป็นแหล่งอนุบาลสัตว์
สัตว์น้ำ
สัตว์น้ำตัวเล็กๆมาอาศัยเป็นแหล่งอาหารอะไรอย่างนี้ด้วย
ใช่ครับ ครับครับ
แล้วก็เพิ่มพื้นที่ดินอันนี้อาจารย์ก็ทำได้
ทำ ทำ อันนี้เราทำอยู่กับชุมชนอยู่แล้วครับ
อืมที่แล้วอาจารย์เรียกว่าอุทยานการเรียนรู้
ครับ
มันมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงฮะ
เรื่องอุทยานการเรียนรู้เนี่ย แรกๆเราก็ไม่ได้คิดอย่างนี้
ครับ
แต่หลังจากเราพัฒนาจากบ่อกุ้งร้าง
ครับ
นะให้เป็นผืนป่าชายเลนแล้วเนี่ยเราก็พยายามนำนวัตกรรมนำอุปกรณ์นำเรื่องต่างๆเข้ามาผนวกไว้ในตรงนี้จนกลายเป็นแหล่งเรียนรู้
อืม ครับ
เราก็
อืม
พอเป็นแหล่งเรียนรู้เราก็มองว่าพื้นที่มันค่อนข้างใหญ่
ครับ
ก็น่าจะทำให้เป็นแหล่งเรียนรู้ที่ที่ใหญ่ก็เรียกว่าอุทยานการเรียนรู้ไปนะฮะ
อื ม ครับ
ซึ่งเราใช้นามของพันท้ายนรสิงห์
อ๋อเป็นอุทยานการเรียนรู้พันท้ายนรสิงห์ครับ
ครับผม พันท้ายนรสิงห์ซึ่งเป็นนามของท่านพ่อพันท้ายนรสิงห์ครับ
ครับ จริงๆก็เพื่อเด็กๆเหล่านี้นะฮะ
ใช่ครับ
เด็กในพื้นที่ที่เขาเติบโตมา
ใช่ครับ
แล้วเด็กก็ได้เรียนรู้ด้วยใช่ไหม
เรียนรู้จากประสบการณ์จริงเลย
อ่าถ้าอย่างนั้นระหว่างที่น้องๆเขากำลังเตรียมเตรียมกล้าไม้เอาดินใส่ถุงอะไรแบบนี้
ครับ ครับ
เราไปดูพื้นที่นิดนึงดีไหม
ได้ครับ
จะได้ขอเรียนรู้ไปกับอาจารย์กับคุณครูด้วยวันนี้
ยินดีครับยินดีครับ
ครับ
ครับคุณแอดครับขณะนี้เรากำลังเดินเข้าสู่อุทยานการเรียนรู้พันท้ายนรสิงห์แล้วนะครับ
อ๋อเหรอฮะนี่อยู่อุทยานแล้วนะครับอื
ครับผม ครับผมครับ ซึ่งในอดีตเมื่อก่อนตรงนี้ไม่มีต้นไม้เลยนะ
ม อุ้ย
เป็นบ่อกุ้งร้าง
ไม่ร่มรื่นอย่างนี้
ไม่ไม่ใช่อย่างนี้ครับ
สะพานไม้แบบนี้ก็ไม่มี
ไม่มีไม่มีครับเรามองไปทางไหนก็จะเป็นที่โล่งๆแล้วสิ่งที่เป็นปัญหาก็คือเราจะมีมันจะมีเรื่องขยะ
ครับ อืม อ๋อที่มากับน้ำด้วยนะฮะ
เรื่องน้ำเสียเข้ามา ใช่ครับเพราะฉะนั้นเราก็เรามามองว่าเอ๊ะในพื้นที่อย่างเงี้ยมันเป็นพื้นที่ที่น้ำทะเลท่วมถึง
ครับ
และมันเกี่ยวข้องกับนิเวศป่าชายเลน
อืม ครับ
เราก็มามองว่าป่าชายเลนมันน่าจะมาช่วยในเรื่องของการแก้ปัญหาได้
ครับ
และป่าชายเลนก็คือ
อืม
สังคมพืชนะฮะ
ฮะ
ที่เกิดขึ้นในบริเวณน้ำทะเลท่วมถึง
ครับ
ซึ่งสังคมพืชพวกนี้ก็จะมีต้นโกงกาง
ครับ
ต้นแสมต้นตะบูน
อืม
ต้นจาก
ครับ
และก็อีกหลายสายพันธุ์ที่ขึ้น
แล้วสังคมพืชที่อาจารย์บอกว่ามันมีหลายสายพันธุ์มีเยอะแยะเลยเนี่ย
ครับ
ถ้าจะดูความอุดมสมบูรณ์เนี่ยเขาวัดกันยังไงฮะ
สิ่งที่วัดนะฮะ
ฮะ
หนึ่ง เรื่องของตะกอนเลน
อย่างนี้เหรอฮะ
เรื่องสัตว์หน้าดินเช่นปลาตีน
อ๋อ
กุ้งดีดขันปูก้ามดาบ
ครับ อืม
แล้วก็ความอุดมสมบูรณ์ของพันไม้เนี่ยจะสังเกตว่าถ้าถ้าตรงไหนมีตะกอนเลนดีๆ
อืม ครับ
พันไม้ก็จะเจริญเติบโตได้มาก
แบบนี้ถือว่า
สมบูรณ์แล้ว
มากๆเลยใช่ไหมที่เราเห็นเป็นเหมือนเลนเป็นดินโคลนอะไรแบบนี้นี่แหละคือความอุดมสมบูรณ์
มากๆแล้วฮะ ครับผม ใช่ใช่นี่เป็นตัวชี้วัดแหละเพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นการหลอมรวมของสรรพสิ่งที่เกิดขึ้นในเชิงระบบนิเวศ
อ๋อ อ๋อครับ
ถ้าน้ำขึ้นมาในระดับหนึ่งเราจะเห็นว่าปลาชนิดต่างๆเนี่ยเข้ามามากมายเพราะว่า
อืม ครับ อืม
ป่าชายเลนก็เหมือนเสมือนบ้าน
ครับ
เสมือนแหล่งอาหารเสมือนครัว
ครับ
เป็นทุกสิ่งทุกอย่างของสิ่งมีชีวิต
อ๋อ โอ้โห
นะครับอันนี้มัน
ผม ผมนึกภาพไม่ออกเลยว่าถ้าแต่ก่อนไม่มีป่ากงกลางไม่มีความอุดมสมบูรณ์แบบนี้มันจะเป็นยังไงเพราะอาจารย์ได้ทำให้มันเกิดขึ้นมาแล้วสิบกว่าปี
ครับครับครับผม
ครับอ๋อ
จริงๆเมื่อก่อนตรงนี้ถ้ามาตรงนี้จะร้อนมาก
ร้อนมากเลยแต่นี้เราเย็นสบาย
ร้อนเลย คุณแอดครับเดี๋ยวเราเดินขึ้นข้างบนนะฮะเพื่อไปดูเรือนยอดไม้ครับครับผม
ครับ อ๋อได้ฮะ ได้ครับ ข้างบนเป็นเรือนยอดไม้เหรอฮะ
ครับผมคือการเรียนรู้เรื่องนิเวศป่าชายเลนเนี่ยเราต้องดูองค์ประกอบตั้งแต่รากจนกระทั่งถึงเรือนยอดไม้อะครับ
ครับ อ๋อ
เพราะว่ามันจะเป็นเรื่องที่บ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์
ครับ ครับ
อย่างเช่นเนี่ยฮะ ถ้าเราสังเกตนะฮะ
ครับ
คุณแอดสังเกตไหมฝักของมันนะ นะครับ
ครับ
เมื่อเมื่อเมื่อมันมีการเจริญเติบโตเต็มที่แล้วเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของดอกเรื่องของใบ
อืม
แล้วเสร็จแล้วมันก็จะมี
ที่เห็น
เมล็ดมันหรือฝักมันนะครับครับผม
เอ่อที่เป็นยอดแดงๆอันนั้นนี่คืออะไรฮะนั่นคือยอด
ไอ้ที่เป็นงูเล็กๆนะฮะ
ฮะ
ครับมีเรือนยอดไม้ครับยอดเล็กๆใช่ครับใช่
แล้วก็มีฝักที่ ห้อยลงมานั้นใช่ไหมฮะเล็กๆคล้ายๆถั่วฝักยาวถ้าดูจากระยะนี้นะ
ใช่ครับใช่ คล้ายๆถั่วฝักยาวครับ
อ๋อ
เสร็จแล้วเวลาในเรื่องของการเรียนรู้เนี่ยเด็กเขาก็จะมาสังเกตข้างบนว่า
ครับ
ถ้าฝักมันร่วงลงมามันก็จะไป ทิ่มในในเลนไปจิ้มในเลน
ครับเกิดอะไรขึ้นฮะพอฝักทิ่มลงมา
ก็มันจะเกิดรากขึ้นแล้วก็เกิดแตกใบอ่อนอย่างอย่างคุณแอดดูตรงนั้น
อ๋อ ก็เป็นต้นใหม่ขึ้นมา
ต้นใหม่ขึ้นมาแต่อย่างนี้เป็นเรื่องธรรมชาติ
ครับ
แต่เรามีวิธีการจัดการก็คือว่าเด็กเนี่ยเขาเห็นว่าถ้ามันขึ้นแบบสเปะสปะแล้วมันก็จะมองว่าเรื่องการจัดการมันก็จะยาก
อืม อืม ครับ
เขาก็จะเก็บฝักไปเพาะกล้าอย่างที่เราดูที่สถานีเพาะกล้า
อ๋อ
แล้วก็เอากล้าไม้เนี่ยไปปลูกในจุดที่ยังไม่มีต้นไม้ครับ
ครับ ทีนี้ครับอาจารย์ครับคือการที่อาจารย์บอกว่าเด็กจะได้เรียนรู้การจัดการที่ดีที่ถูกต้องเนี่ย คือเด็กจะเรียนรู้อะไรยังไงบ้าง
คือต้องเรียนรู้ตั้งแต่เริ่มว่า ป่าชายเลนเนี่ยมันจะขึ้นได้ในพื้นที่ใด
ครับ
องค์ประกอบทางด้านกายภาพไม่ว่าจะเป็นเป็นน้ำ
อืม ครับ
แล้วก็สายพันธุ์ของพืช
ครับ
เช่นพืชบางชนิดเนี่ยเขาจะขึ้นในน้ำที่ท่วมขังสูงๆไม่ได้
ครับ
เช่นพวกตะบูนเนี่ยก็จะขึ้นในบริเวณที่ดอนหน่อย
อืม ครับ
อย่างโกงกางเนี่ยก็จะขึ้นบริเวณที่น้ำท่วม
ครับ
เป็นระยะระยะ คือไม่ท่วมขังทีเดียวนะฮะ
อืม ครับ
คือไม้ชายเลนมันก็จะมีข้อจำกัดเหมือนกันว่าถ้าน้ำท่วมนานเนี่ย การเจริญเติบโตก็จะไม่ค่อยดีก็ต้องมีการขึ้นลงเพราะการขึ้นลงของน้ำเนี่ยมันจะนำพาเรื่องตะกอนเรื่องธาตุอาหาร
อืม ครับ ครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นตัวบ่งชี้อย่างหนึ่งที่ว่าถ้าเกิดตรงนั้นมีการจัดการมีการเฝ้าติดตามที่ดีเนี่ย
อืม
พันไม้ชายเลนก็จะเจริญเติบโตเหมือนอย่างเงี้ยครับครับ
ครับ คือแม้ว่าเด็กจะเป็นคนท้องที่เกิดที่นี่แต่ถ้าเด็กไม่มีความรู้ไม่มีภูมิปัญญานี้ก็จะเอามาจัดการเอามาทำความเข้าใจกับป่าโกงกางในพื้นที่ของเขาไม่ได้
ครับ ครับ ครับจริงๆ
ต้องให้ความรู้เขา
แต่จริงๆถ้าคนพื้นที่นอกเนี่ยนอกพื้นที่มาเราก็ต้องให้ความเข้าใจความรู้เขาก่อนว่าป่าชายเลนคืออะไร
ฮะ อ๋อ ครับ
ความสำคัญของป่าชายเลนมันมีอะไรบ้าง
ทำไมถึงคิดว่าคนนอกพื้นที่เราก็ต้องให้ความรู้เรื่องนี้กับเขาครับ
คือผมมองว่าเรื่องของสิ่งแวดล้อมเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติมันเป็นสมบัติสมบัติของทุกคนร่วมกัน
อืมครับ
เพราะว่าเมื่อช่วยกันแล้วเนี่ยแม้ว่าจะเป็นทางตรงหรือทางอ้อมอย่างน้อยๆ
อืม
ในระยะยาวมันก็จะเป็นผลที่ดีกับพวกเรา
ครับเพราะฉะนั้นไม่ใช่เฉพาะเรื่องของคนพื้นที่เท่านั้น
ครับ ไม่ใช่คนพื้นที่
เพราะบางทีคนนอกพื้นที่แหละอาจจะทำลายป่าโกงกางมากกว่าคนที่อยู่ตรงนี้ใกล้ๆใช่ไหม
ครับ ใช่ ใช่ครับใช่ครับอันนี้มันเป็น
ด้วยวิธีไหนก็แล้วแต่
มันเป็นทั้งทางตรงและทางอ้อมครับ
อืมครับผมงั้นอันนี้ก็เหมือนกับเป็นฐานปฏิบัติการ
ครับผม
ที่ทั้งเด็กๆในพื้นที่
ครับ
คุณครู
ครับ
หรือว่าคนที่อยู่จากภายนอกมามาศึกษามาดูงานทำความเข้าใจก็จะได้เรียนรู้
ใช่ ใช่ฮะ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
อืมจากรากเมื่อกี้ผมเรียนรู้แล้ว
ครับ
แล้วก็โคลนตมด้วยนะฮะความอุดมสมบูรณ์มาถึงยอดผมเรียนรู้แล้ว
ครับครับ ครับครับ
ผมต้องเรียนรู้อะไรต่อไปอีก
ทีนี้จะไปเรียนรู้ในเรื่องของ สัตว์หน้าดิน
ครับ
หรือ สัตว์ที่เกิดจากป่าชายเลนที่หลังจากป่าได้รับการพัฒนาแล้วและมีความอุดมสมบูรณ์เนี่ยนี่ตัวชี้วัดอีกสำคัญหนึ่งก็คือเรื่องสัตว์ชนิดต่างๆที่อยู่ใน
อืม ครับ ฮะ ครับ แล้วที่บอกว่า เพิ่มพื้นที่ดิน
เพิ่มที่ดินอันนั้นคือเป็นเรื่องหนึ่งที่ ชุมชน คือเด็กเราเนี่ยอยู่ในชุมชนผู้ปกครองก็อยู่ในชุมชน
ฮะ ครับ
งั้นผู้ปกครองเขาก็จะมีกระบวนการการคิดในเรื่องของการเฝ้าระวังชายฝั่งโดยการป้องกันการกัดเซาะชายฝั่งโดยใช้ไม้ไผ่ชะลอคลื่น
อืม อืม ครับ ไม้ไผ่ชะลอคลื่น
ครับผม
ซึ่งสำคัญมากใช่ไหมอาจารย์ถ้าไม่มีไม้ไผ่ชะลอคลื่นที่เราคุยกันมาดูกันมาทั้งหมด
สำคัญมากคือ ป่าชายเลนนี่ก็อยู่ไม่ได้
อยู่ไม่ได้เลยนะ
ครับผมครับ
หน้าตาไม้ไผ่เป็นอย่างไรถือเป็นพระเอกของเรื่องเลยนะ
เดี๋ยวเราไปดูกัน
ใช่ครับอาจารย์ครับ
ครับเชิญครับ
โอ้โหอาจารย์ครับมองไปน้ำสุดลูกหูลูกตาสองฝั่งสวยงามมากแต่ไม้ไผ่ชะลอคลื่นที่ว่าอยู่ตรงไหนครับ
อยู่ข้างหน้านะครับอยู่ข้างหน้า
อ๋อเหรอฮะ
ครับผม
อืม
คืออย่างนี้จะเล่าให้ฟังว่าที่เราเห็นสองข้างทางคือบ่อเลี้ยงกุ้งกุลาดำ
ครับ ครับ
เพราะในอดีตเนี่ยพื้นที่ตรงนี้มันคือเป็นป่าชายเลนแหละ
อ๋อ
ตอนตอนหลังก็มีการส่งเสริมให้มีการเลี้ยงกุ้งกุลาดำ
ครับ
ก็มีการตัดป่าขุดบ่อ
อืมอ๋อเหรอฮะ
แต่นี้มันก็จะเป็นปัจจัยหนึ่งของอัตราเร่งทำให้เกิดการกัดเซาะรุนแรง
ยังไงฮะผมยังไม่เข้าใจว่ามีบ่อเลี้ยงกุ้งแล้วจะไปเพิ่มได้ไง
คืออย่างนี้ครับเวลาเขาขุดบ่อเนี่ยก็จะต้องมีช่องน้ำใช่ไหมครับคุณแอน
ครับ ครับ
ช่องน้ำเนี่ยพอนานเข้ามันก็จะมีแรงคลื่นแรงลมเข้ามามันก็ค่อยเปิดกว้างเปิดกว้างจนกระทั่งป่าก็ค่อยหลุดหลุดไปใช่ไหมฮะ
อ๋อ แล้วคลื่นนั้นก็เข้ามาตีกัดเซาะตีกัดเซาะไปเรื่อยเพราะเป็นคลื่นจากทะเล
เข้ามาเข้ามาตี ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
จากน้ำทะเลมาเลยอ๋อ
ใช่มันแรงมากเลยที่นี่เราเคย สำรวจกันพบว่าอัตราการกัดเซาะอยู่ที่ประมาณเจ็ดเมตรต่อปี
โอ้โห
รุนแรงมาก
กินพื้นที่จากริมฝั่งริมตลิ่งเนี่ยเข้าไปเจ็ดเมตร
<laughs> ครับ ใช่ฮะ ครับ
ต่อปี
เดี๋ยว
โอ้โหเยอะมากนะฮะ
เดี๋ยวผมจะพาไปดูในจุดที่ตรงที่เราทำโครงการไม้ไผ่ชะลอคลื่นว่ามันเคยมีป่าชายเลนลงไปในทะเลเนี่ยหนึ่งกิโล
ครับ โอ้โห
แต่ตอนนี้มันหายไปแล้ว
เลยฮะเพราะฉะนั้นหนึ่งกิโลสองกิโลนี่ไปเร็วมากเลย
ครับ เร็วมากเร็วมากครับเร็วมากเลยอันนี้ก็คืออยากจะ
อื ม ครับผม
เรียนให้ทราบว่านี่แหละคือปัญหาของพื้นที่เรา
ครับ
แล้วเราทำไมจึงต้องใช้ไม้ไผ่ชะลอคลื่นครับ
อืม